สวัสดีค่ะมื้อนี้มาชมสวนกับสาวเพ็ญบ้านนาค่ะพาเบิ่งบรรยากาศพริก พริก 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 พริกแดงพริกฮอต ไปค่ะชมเลยค่ะ
พริกปลูกได้จักมื้อนี่
ตัวนี้ปลูกได้ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา3 เดือน อันนี้พริก3 เดือนค่ะ เก็บเขียวไปแล้ว2 ครั้ง เก็บเขียวไปแล้ว2 ดอก อีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์จะเก็บเขียวอีกค่ะ ตอนนี้เขียวถุงละ200 กว่าบาท
ราคา
แต่ว่าถ้าเกิดเก็บแดงนั่น700
ดี
ถึง 800ค่ะ ตอนนี้
อยู่นี่พิกัดอยู่ไสนี่
ตัวนี้พิกัดบ้านนาไหทองหมู่ 5ค่ะตำบลขี้เหล็กค่ะ ตัวนี้
สวนนี่บ่
สวนนี้
สวนของคุณ
สวนของยายหนู
หนูเนาะ
ของคุณยายหนู
บางทีเพิ่นงามขนาด นี่เพิ่งเก็บไปมัน
เพิ่งเก็บไปได้ 3 มื้อค่ะ
ก็เลยบ่ค่อยหลายปานใด
ตัวนี้เพิ่งเก็บไปได้3 มื้อพริกเขียว อันนี้ได้28 ถุงค่ะ
พื้นที่ ประมาณปลูกจักไร่จักต้นน่ะ
ตัวนี้ปลูกป๋องหนึ่ง บ่มั่นใจว่าจักต้น
ทั้งพุ่นก็
ประมาณ40 ถาด
แม่น
50 ถาด 50 ถาดได้
50 ถาด โอ้ยงามครับ แบบ เอาก็มีบักถั่ว ปลูกผสมกันแม่นบ่นี่
ปลูกผสมกันค่ะทีนี้บักถั่วเครือ
ย่างมาทางพุ่นเบิ่งมา
อันนี้จะเป็นผัก คุณตู ผัก อีตู อันนี้จะเป็นผักชี
ขี้ก็มาแจมนำหมู่ ส่วนมากจะเก็บผักไอ้พริกเขียวหรือแดง หรือเป็นช่วงนี้เป็นพริกเขียวอย่างเดียว
ช่วงนี้ก็จะเป็นพริกเขียวบ่ทันได้สุก
แต่สุกก็เป็นพริกแดง
ถ้าสุกก็เก็บแดง ท่านว่าน่าจะได้เก็บแดงค่ะท่านว่า
อืม เป็นใส่หยังล่ะหดนี่ หดตอนใดเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นหดตอนเช้า หดตอนเช้า ก็ใส่แต่ขี้ไก่ค่ะตอน ขี้ไก่กับปุ๋ยแต่ว่าก็หยุดใส่แล้ว
ขี้ไก่ยัง อ๋อ
เก็บอย่างเดียว
หดเช้าแลงหรือหดบ่ามื้อจั่งใด
หดเฉพาะเช้าอย่างเดียว
โอ้ยามมื้อเช้าอย่างเดียว
หดตอนเช้า อันนี้ผักหอมค่ะ ผักหอม
โอ้ปลูกแซมกันในสวนพริก
ปลูกแซมพอได้กิน
ปลูกแซมกัน โอ้ ปลูกแซมกันในสวนพริกนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ สวนพริกเนาะ เป็นสวนพริกสวนผสมก็ว่าได้เนาะ พุ่นมีบักฮุ่งบักหยังพร้อมพุ่น โอ้ยสวน
อันนี้จะเป็นขึ้นช่าย
ใส่
ขึ้นช่าย
เป็นชายก็ผสมกันไปเรื่อย
อันนี้จะเป็น มะเขือเทศ มะเขือเทศ
บักฮุ่งสุก โอ้บักฮุ่งสุกกำลังงามพุ่นพี่น้อง โอ้ โอ้โห ค่าต้นนี่แต่นี่
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย ผักชีลาวก็มีได้นี่ผักชีลาว
โอ้ย ก็ปลูกแซมไปเรื่อยครับ บ่ให้พื้นที่ว่างเลยนะสวนนี่ เป็นออนซอนพริก แต่ว่าบ่ทันได้แดงปานใดนะครับ มีเขียว นี่
เอาเท่านี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าสาวเพ็ญบ้านนาจะพามาเบิ่งตอนที่เขาเก็บบักพริกเขียวกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ